สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Pirate The Last Royal Treasure ศึกโจรสลัดชิงสมบัติราชวงศ์ เป็นหนังในปี 2022 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ คัง ฮานึน รับบท มูชิ ฮัน เฮียวจู รับบท แฮรัง ลี กวางซู รับบท มักกี และ ควอน ซังวู รับบท ฮึงซู สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ มูชิและลูกน้องลอยอยู่กลางทะเล มูชิกำลังจะสิ้นหวัง ทันใดนั้นมีเรือลำหนึ่งมารับเขา เวลาผ่านไปหลายเดือน มูชิและลูกน้องมาเป็นโจรสลัดบนเรือที่ช่วยเขาไว้ ซึ่งกัปตันเรือชื่อ แฮรัง ขณะที่ล่องเรืออยู่ มักกี หนึ่งในโจรสลัดชี้ให้ดูเรือญี่ปุ่น โจรสลัดทั้งเรือจึงดีใจกันมากที่จะได้ปล้นแล้ว เรือแฮรังมุ่งตรงไปที่เรือญี่ปุ่น โจรสลัดจึงกระโดดขึ้นเรือญี่ปุ่น แต่มีแต่มูชิเท่านั้นที่กระโดดขึ้นเรือญี่ปุ่นได้ มูชิจึงจัดการเหล่าทหารญี่ปุ่นทั้งหมด แต่เขาก็เพลี่ยงพล้ำ แฮรังก็ช่วยเขาได้ทัน จนทหารญี่ปุ่นถูกจับทั้งหมด พวกแฮรังหาเนื้อสัตว์บนเรือญี่ปุ่น แต่ไม่พบของที่ต้องการ แฮรังจึงถามว่าทำไมไม่มีของมีค่าเลย ทหารญี่ปุ่นไม่พูดอะไร แต่มีเด็กชายคนหนึ่งบอกว่า พวกเรามาหาสมบัติ แล้วชี้ไปที่รองกัปตัน รองกัปตันหยิบแผนที่ที่ได้มา เพราะว่าเป็นแผนที่ของจูบัง แม่ทัพเรือเกาหลีที่ทำเรือล่ม และบนเรือเต็มไปด้วยสมบัติ แฮรังจึงนำพรรคพวกไปยังเกาะในแผนที่ เมื่อถึงเกาะแล้ว มูชิจะนำลูกน้องตามหาสมบัติในแผนที่ ปรากฏว่ามีฝูงวัวขนาดใหญ่วิ่งมาทางพวกเขา พวกแฮรังสามารถหนีจากฝูงวัวได้ทั้งหมด แต่มูชิถูกวัวขวิดจนเขาตกเหวไป แฮรังจึงไว้อาลัยให้กับมูชิที่หน้าผา ซึ่งตอนนั้นมูชิเกาะต้นไม้ได้ทัน ได้เห็นเขาวัวอันหนึ่ง มีสัญลักษณ์บนเขา เขาจึงปีนขึ้นมา แฮรังรีบวิ่งไปเอาเขาวัวดังกล่าว และพบว่าเป็นเบาะแสสมบัติของจูบัง มูชิโมโหมาก เพราะเขาเป็นคนหาเขาวัวดังกล่าวมาได้ เขาจึงถามลูกน้องทั้งหมดว่า ใครจะอยู่กับเขาบ้าง เขาจะปักหลักอยู่บนเกาะแห่งนี้ แฮรังจึงถามทุกคนว่า ใครจะไปกับเธอ ก็ตามเธอมา เธอจะตามหาสมบัติจูบัง ผู้คนทั้งหมดตามแฮรังไปหมด ไม่มีใครอยู่กับมูชิสักคน ทางด้านฮึงซู เขาไปพบนายทหารคนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกนายทหารว่า เขารู้ว่าสมบัติของจูบังอยู่ที่ไหน เขาจึงขอกำลังบางส่วนไปเอาสมบัตินั้น นายทหารจึงให้ทหารไป ในคืนนั้นเอง แฮรังให้ลูกน้องกินอาหารอย่างดี ซึ่งมูชินั่งมองอยู่บนเกาะ เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนมารายงานแฮรังว่า มูชิขโมยเขาวัวไป แฮรังจึงนำลูกน้องกลับมาที่เกาะ แต่ทั้งหมดกลับเจอเสือเข้า จนแฮรังได้เจอกับมูชิตัวต่อตัว แฮรังเข้าไปต่อสู้กับมูชิ ทั้งสองต่อสู้กันได้สูสี แต่มูชิสู้ไม่ได้ และบอกว่าเขาวัวถูกมักกีขโมยไป เขากลับเข้าไปขโมยเขาวัวก็จริง แต่มักกีเห็นซะก่อน ทั้งสองจึงขโมยเขาวัวแล้วมายังเกาะ มักกีให้มูชิขึ้นไปบนยอดเขาก่อน ถ้าไม่มีทหารให้ส่งสัญญาณมาบอกเขา เมื่อมูชิถึงยอดเขา เขาส่งสัญญาณให้มักกี ปรากฏว่ามักกีหายตัวไปแล้ว ทางด้านมักกี เขาปลอมตัวเป็นมูชิ และได้รู้จักกับแฮกึม เจ้าหญิงแห่งโครยอ ทั้งสองนำเขาวัวไปขายให้กับเศรษฐีของเมือง ขณะที่จะขายได้นั้น พวกแฮรังบุกเข้ามา มักกีจึงรีบขอโทษ แฮรังจึงจับตัวมักกีและแฮกึมมา หลังจากนั้น มูชิ มักกี และแฮกึม ถูกจับมัดไว้ รองกัปตันจะฆ่ามักกีก่อน แต่มูชิบอกว่าให้มาฆ่าเขาก่อน เขาเป็นหัวหน้า รองกัปตันจะฟันไปที่คอมูชิ ทันใดนั้น มูชิหยิบมีดที่ซ่อนไว้ตัดเชือก แล้วเขาก็กระโดดหนีออกมา โจรสลัดไล่ตามมูชิไป จนมูชิหยิบเขาวัวมาได้ จนเขาปีนไปเจอกับแฮรังข้างบน มูชิขู่ว่าถ้าฆ่าเขา เขาจะโยนเขาวัวลงทะเลไป ไม่อย่างนั้นก็ไว้ชีวิตเขา แฮรังเห็นว่าสมบัติสำคัญกว่า เธอจึงไว้ชีวิตมูชิ และให้เขาติดตามเธอต่อไป หลังจากนั้นพวกแฮรังจึงมาถอดรหัสลับของเขาวัว ไม่มีใครอ่านออก มูชิจึงลองมาอ่านดู พบว่ารหัสลับบอกให้ไปแฮกิลโด โจรสลัดตกใจอย่างมาก เพราะที่นั่นเป็นน้ำวน ล่องเรือไปลำบาก และเรืออาจถูกทะเลสูบไปได้ แฮรังจึงตัดสินใจไปหาสมบัติต่อ พวกฮึงซูก็รวบรวมทหารมายังเกาะดังกล่าวเช่นกัน พวกแฮรังล่องเรือมาจนถึงแฮกิลโด พวกแฮรังจึงใช้กระเพาะหมูทำเป็นถังออกซิเจน แล้วดำน้ำลงไป ทั้งหมดดำน้ำไปเรื่อยๆ จนไปโผล่ที่ถ้ำภายในเกาะ ทั้งหมดเดินสำรวจถ้ำ แต่พบว่าเป็นทางตันทั้งหมด แต่มูชิสังเกตอะไรบางอย่างได้ เขาชวนรองกัปตันมาต่อสู้กับเขา เมื่อทั้งสองต่อสู้กัน มูชิโยนรองกัปตันไปที่หินงอก จนมีเส้นทางไปต่อ มูชิบอกว่าหินงอกปิดเส้นทาง เขาเป็นคนสังเกตเห็น ทั้งหมดจึงไปตามทาง ทันใดนั้น ทั้งหมดพบหีบสมบัติมากมาย ซึ่งภายในเต็มไปด้วยเครื่องเงิน แต่มูชิบอกว่าจริงๆสมบัติน่าจะเป็นทองคำ ไม่น่าจะใช้เครื่องเงิน ทั้งหมดจึงหาทองคำ ระหว่างนั้น มูชิเห็นธงของจูบัง เขาคิดว่าต้องเป็นแผนที่บางอย่าง ทันใดนั้น มีคนระเบิดถ้ำแล้วเข้ามาข้างใน พวกฮึงซูเข้ามา แฮลังบอกให้ลูกน้องหนีไปก่อน เมื่อกี้ที่เห็นธง เขาได้หยิบธงกลับมาด้วย ลูกน้องแฮลังหนี โดยมีแฮลังถ่วงเวลาให้ มูชิเห็นท่าไม่ดี เขาเข้าไปต่อสู้กับฮึงซู ฮึงซูฝีมือเก่งมาก สามารถเอาชนะทั้งสองได้ จนแฮลังโดนฟันได้รับบาดเจ็บ ลูกน้องแฮลังจึงอุ้มเธอหนีออกมา ระหว่างที่มูชิปะทะกับฮึงซู ทำให้ทั้งสองนึกถึงความหลัง ทั้งสองเคยเป็นแม่ทัพ แต่ฮึงซูได้รับคำสั่งให้รักษาทหารที่บาดเจ็บ เขาจึงฆ่าทหารที่บาดเจ็บ เมื่อมูชิรู้เรื่องนี้เข้า เขาจึงไม่ให้ฮึงซูเป็นเจ้าเมือง ทั้งสองต่อสู้ต่อไปจนมูชิหาทางหนีได้เขาผลักลังเครื่องเงินทั้งหมดลงน้ำแล้วก็โดดตามลงไป ฮึงซูตามมูชิไปติดๆแต่เขาจับตัวมูชิไม่ได้จนมูชิหนีออกมาสู่น่านน้ำได้ แฮลังที่เห็นลังเครื่องเงินจำนวนมากเธอคิดจะดำลงไปเอาเครื่องเงินทั้งหมดปรากฏว่าวาฬขนาดยักษ์กินลังเครื่องเงินไปทั้งหมดวาฬลากเรือโจรสลัดเกือบทำให้ทั้งหมดต้องตายแต่แฮลังและมูชิก็รอดมาได้จากการที่โดนวาฬกิน ทางด้านฮึงซูที่จับพวกแฮลังไม่ได้เขาพบธงของจูบังและมองออกว่าเป็นแผนที่ไปหาสมบัติต่อ เมื่อแฮลังฟื้นขึ้นมาเธอไปปรึกษากับมูชิว่าทำไมถึงคิดว่ามีทองคำมูชิตอบว่าจูบังที่ขนสมบัติหนีน่าจะเป็นทองคำที่สามารถฟื้นฟูราชวงศ์ได้และแผนที่อยู่ในธงของจูบัง แฮลังจึงให้หันหัวเรือกลับเพื่อไปเอาธงแต่แฮกึมบอกว่ามักกีเก็บธงมาได้ทำไมไม่เอาให้แฮลังมักกีที่รู้ว่าในธงนั้นเป็นแผนที่ไปไหน เขาจึงบอกว่าสมบัติอยู่ที่เกาะสายฟ้าพวกแฮลังตกใจอย่างมากเพราะเกาะแห่งนั้นจะมีสายฟ้าผ่าลงมาตลอดเวลาอันตรายมากซึ่งไม่มีใครเคยไป แต่มักกีบอกว่าเขาเคยไปที่เกาะสายฟ้าแต่เขามีเงื่อนไขโดยเขาขอเป็นกัปตันเรือแทนแฮลังแฮลังที่เห็นแก่พวกพ้องเธอจึงยอมให้มักกีเป็นกัปตันเรือ วันต่อมามักกีได้คุมเรือเพื่อล่องเรือไปยังเกาะสายฟ้าทันใดนั้นทะเลรอบเรือกลายเป็นทะเลเดือดแฮลังบอกให้กางเรือใบเพื่อหนีจุดนี้แต่มักกีไม่ทำตามเขาบอกให้ล่องเรือไปเรื่อยๆทันใดนั้นทั้งหมดเข้าสู่พายุกลางทะเลมีสายฟ้าผ่าลงมาทำให้หลายคนได้รับบาดเจ็บกระโดงเรือถูกฟ้าผ่าทำให้หักไปบางส่วนส่วนเรือของฮึงซูสามารถผ่านฟ้าผ่ามาได้อย่างง่ายดายเพราะเขาผูกว่าวไว้เป็นสายล่อฟ้าไว้ พวกแฮลังพยายามหาที่เกาะบนเรือไว้ อยู่ดีๆพายุฟ้าผ่าก็สงบลงทั้งหมดจึงเดินทางมาถึงเกาะสายฟ้าพวกแฮลังบางส่วนขึ้นมาบนเกาะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนต่อได้แต่เดินเข้ามาในเกาะก่อนเมื่อเดินมาจุดหนึ่งมูชิถามแฮลังว่าทำไมบนยอดเขาถึงมีสายฟ้าผ่าลงไปจุดเดียวตลอดเวลามูชิจึงบอกว่าเขาจะไปบนยอดเขาแห่งนั้นเองส่วนมักกีที่สั่งคนอื่นขุดดินเขากลับถูกคนอื่นไล่เพื่อฝังเขาลงหลุม ทางด้านมูชิเขาปีนขึ้นไปบนยอดเขาจนเขาพบหมู่บ้านร้างและเขาพบกับลานที่ปักหัวคนไว้12หัว ทันใดนั้นพวกฮึงซูมาถึงลานกว้างมูชิได้แต่หลบและสังเกตการซึ่งพวกฮึงซูดึงเสากลางลานแต่ก็พบกลไกฮึงซูจึงคิดดีๆทำให้รู้ว่าต้องยกเสาที่มีป้ายคำว่า ยองเมื่อเขายกเสานั้นขึ้นมากลับพบกล่องสมบัติอยู่ ทางด้านมากีเขาวิ่งหนีมาเรื่อยๆจนเขาพบเพนกวินคาบทองคำอยู่เขาจึงบอกให้คนอื่นมาดูแต่เพนกวินหนีไปแล้วโจรสลัดจะจัดการมากีแต่เพนกวินปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมกับคาบทองคำทั้งหมดจึงหาที่มาของทองคำทั้งหมดทันใดนั้นพวกแฮลังได้ยินเสียงปืนใหญ่พวกเขาพบว่าเรือของฮึงซูยิงใส่เรือของแฮลังทางด้านมูชิขณะที่เขาหลบอยู่พวกฮึงซูพบเข้ามูชิจึงหาทางหนี ทางด้านแฮลัง เธอบอกลูกน้องว่า ใครรบทางบนบกเก่งให้ไปช่วยมูชิ ส่วนพวกที่รบทางน้ำเก่งให้ตามเธอมา เธอจะไปช่วยพวกที่เหลืออยู่บนเรือ ทางด้านฮึงซูเมื่อเปิดกล่องสมบัติ เขาพบแผ่นป้ายพร้อมด้วยคำว่า เปิด แต่มูชิก็แย่งป้ายดังกล่าวไปได้ พวกมูชิที่เหลือจึงเข้ามาช่วยมูชิ มูชิที่เห็นคนฆ่าฟันกัน เขาจึงท้าฮึงซูต่อสู้ เพื่อไม่ให้ลูกน้องต้องบาดเจ็บ ทั้งสองจึงต่อสู้กัน ทางด้านมักกีที่อยู่กับเพนกวิน เขาผูกเชือกไว้ที่ขาเพนกวิน แต่แล้วเพนกวินนำเขาว่ายน้ำลงไปในทะเลจนไปโผล่ริมฝั่ง ตอนนั้นมูชิทำป้ายหลุดมือจนมักกีได้ป้ายมา เมื่อเขาหันไปอีกฝั่ง เขาพบว่าป้ายมีสัญลักษณ์เหมือนถ้ำตรงหน้า เขาจึงว่ายน้ำเข้าไป ทางด้านแฮลังที่ช่วยเหลือพวกบนเรือได้สำเร็จ เธอจึงนำลูกน้องไปต่อสู้กับทหารของฮึงซูบนเรือ ทางด้านมักกีที่ว่ายน้ำเข้ามาในถ้ำเขาได้พบเรือขนาดใหญ่ เมื่อปีนขึ้นมาบนเรือ เขาพบทองคำมากมายหลายหีบ แต่เขาก็ถูกเพนกวินลุมจิก ทางด้านพวกแฮลัง แฮลังสามารถจัดการลูกน้องฮึงซูได้ทั้งหมด ซึ่งตอนนั้นมักกีขับเรือมาหาแฮลังพอดี ทางด้านมูชิและฮึงซู ขณะที่ทั้งสองต่อสู้กัน ทั้งสองเห็นเรือทองคำที่มักกีขับมาทำให้ทั้งสองตื่นตาอย่างมาก ทางด้านแฮลัง พวกแฮลังสามารถขึ้นเรือมักกีได้ทั้งหมดแล้ว แฮลังจึงเตะปืนใหญ่ยิงใส่เรือฮึงซู จนเรือฮึงซูระเบิดในที่สุด เมื่อแฮลังขึ้นเรือมักกีได้แล้ว ทันใดนั้นเกิดน้ำวนขนาดใหญ่ แฮลังไปบังคับเรือ และเมื่อถึงจังหวะหนึ่ง เธอบอกให้ทุกคนกางใบเรือ เธอจึงขับเรือฝ่าคลื่นยักษ์ จนพวกแฮลังรอดตายในที่สุด ทางด้านมูชิและฮึงซู ทั้งสองยังคงต่อสู้กันต่อ ฮึงซูแทงดาบไปที่มูชิ แต่ลูกน้องมูชิโยนดาบเข้ามา มูชิได้โอกาสผลักฮึงซูไปโดนดาบแทง แล้วฟ้าผ่าลงไปที่ฮึงซู จนฮึงซูตายในที่สุด หลังจากนั้นมูชิจึงนำพรรคพวกขึ้นเรืออย่างปลอดภัย เมื่อเหตุการณ์สงบแล้ว แฮลังชวนมูชิมาอยู่ด้วยกัน มูชิจึงตอบตกลง จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องผจญภัยสนุกมากครับ ฉากแอคชั่นอย่างเท่ครับ ตามสไตล์หนังเกาหลี และชอบ CG ในเรื่องมากครับทำได้สมจริงมากๆ ใครกำลังหาหนังเกาหลีสนุกๆดู ลองชมเรื่องนี้นะครับ หนังสนุกมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ